สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ เอาละทุกคน เลิกงานแล้ว พยายามบ่วงกันเลย ผมจะให้ดูไปท่ามกลางหิมะนี่นะทุกคน ตกมาวันนี้ตอนเที่ยงตกอย่างแรงเลย เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู แป๊บนึงครับ เป็นไงครับทุกคน เคยเห็นกันไหมเอ่ย หลายคนอาจเคยเห็นนะครับ แต่บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็น หนาวนะครับหนาว โอ้ยเย็นเย็น ไปดูกันครับ เมื่อวานไม่มีเวลามาดูนะทุกคน วันนี้ผมก็เลยพาทุกคนมาดูกันครับ หมานหรือเปล่า ตกเยอะนะทุกคนวันเนี้ย ตกครึ่งวันเลย เฮ้ย หนาวหนาวหนาว ไปลุ้นกันไปลุ้นกัน หมานหรือเปล่า ท่วมบ่วงหมดแล้วนี่ <laughs> จ๊ะเอ๋ หายไปไหนเอ่ย ทุกคน ตัวอะไรมันเตะบ่วงผมอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ย เย็นเย็น เดี๋ยวค่อยเอามาไว้ใส่ เดี๋ยวไปดูหลังใหม่ก่อน รีบไปนะทุกคนหนาว หลังแรกยังไม่โดน หลังสองเป็นไง ท่วมบ่วงผมเลยนะทุกคนดูดิ <laughs> ไปได้ไหมเนี่ย มองไม่เห็นเลยอะทางเดินอะ ไปกันนะทุกคน โอ้ยหนาวจัดอะ เย็นมือ ไม่ได้เอาถุงมือมาด้วย รีบเลิกงานมาก็เลยรีบมาเลยทุกคน รีบพาทุกคนมาดูกันเลย ได้กับข้าวไหมเนาะได้กับข้าวไหมเนาะได้ให้ทุกคนได้ดูกันไหมเนาะสองหลังผ่านไป ยังไม่มีอะไรเลย เป็นไงทุกคนสวยไหมครับ นี่ หลังนี้รูดนะทุกคน แต่ไม่ติด อ๋อ มีแต่หิมะ ร่วงให้กราวเลย ติดนะทุกคน แต่ตัวอะไรไม่รู้เอาของผมไป นี่ มันทิ้งขาไว้ขาหนึ่ง สงสัยแมวเอาของผมไป นี่แหละ ดักแข่งกับแมว <laughs> ตลอดอะ ติดไก่กับขโมยของผม ตัวอะไรมันจะมาติดไหมเนี่ยทุกคนดูดิ <laughs> เดี๋ยวรอให้มันละลายเนาะ เดี๋ยวทิ้งไว้นี่แหละ เดี๋ยวพอแดดออกมันก็ละลายแล้วครับ วันสองวัน ถ้าอุณหภูมิร้อนๆ โอ้โห เต็มเลย โทษนะทุกคน <laughs> ต้องฟาดมันลงก่อน โอ้ยหลังนี้ล้มอีกแล้วตัวอะไรไม่รู้ชน เดี๋ยวรอให้หิมะละลายก่อนค่อยมาใส่บ่วงกันใหม่ทุกคน แต่ตอนนี้ ทิ้งไว้นี่ก่อนหนาว โอ้ย ทั้งหิมะทั้งน้ำ เต็มตัวไปหมดแล้ว ไปทางไหนได้นะทุกคน นี้ดีกว่า ทรมานยิ่งกว่าร้อนอีกนะทุกคน หนาวหนาวเนี่ย มันไม่ใช่หนาวธรรมดานะ มันไม่ได้หนาวเหมือนบ้านเรานะทุกคนหนาวแบบแทบแข็งเลยนะ เย็นแบบบุ้ย หมดคำบรรยายนะทุกคน ผมเพิ่งบอกว่าอยู่เมื่อ คลิปก่อนเองว่า อุณหภูมิเริ่มร้อนแล้ว วันนี้เลยกลับมาตกอีกอะ เลยมาตกอยู่ครึ่งวันเลยตกแรงด้วย ตกหนัก ฟ้าคงเปิดนะทุกคนดูดิ หลังนี้ ยังไม่โดน โอ้ยลื่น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  หลังนี้ ยังไม่โดน ยังไม่ต้องเข้าไปนะทุกคนหนาว อุ้ยอุ้ยลื่น เย็นจัดเลยเย็นจัดเลย ความหวังหลังสุดท้าย หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายก็ยังไม่โดน หิมะท่วมหมดเลยทุกคนดูดิ โอ้ย กองฟ้ามีแต่น้ำ หิมะ เอาสรุปนะทุกคนวันนี้ยังไม่ได้ตัวเลยนะครับ ยังไม่ได้ตัวเพื่อนๆดูกันเลย <laughs> ไม่ได้ตัวให้ทุกคนดูเลยเป็นไงครับต้นข้างหลัง สวยไหมครับทุกคนได้ดู นี่ เห็นไหม หนาว เย็นจัดอะทุกคน เอา สรุปแล้ว ยังไม่โดนนะทุกคน คลิปนี้ยังไม่ได้ตัว ทุกคนดูครับ ลึกขนาดไหนทุกคนดูมือผมนะ เดี๋ยวดูกล้อง ทุกคนดูมือผมนะ นี่นะ เยอะไม่เยอะ มิดมือผมว่าทุกคน ดูดิ เหมือนเกล็ดน้ำแข็งใสอะครับเกล็ดน้ำแข็งในตู้เย็นอะทุกคน ที่อยู่ในช่องฟิตอะนั่นแหละ จะเป็นแบบนั้นแหละ ถ้าแบบท่านไหนอยากเคยเห็นเนาะลองเอามีดไปขูดในตู้เย็นดูครับ เหมือนกันเลย เนี่ยตรงนี้เขาเอาบ่วงผมไปหมดแล้วครับทุกคนรถไมคโครมันรื้อออกหมดแล้วอะ หกหลัง เอาของผมไปหมดเลย นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้หนุ่มพิโลกก็ ยังไม่ได้ตัวเนาะ ไม่ได้กับข้าวไม่ได้ให้ทุกคนดูเลย ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมนะทุกคน ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ถ้าไม่มีทุกคนหนุ่มพิดโลกก็ไม่มีกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันก่อนครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน ว่าจะพาไปทำอะไรเนาะ เอาครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศเด้ ยามเย็นๆนะทุกคน 5:30 6 โมงอะ หิมะตกใหม่ๆเลย ตกแบบสดๆเลย บ๊ายบายครับสวัสดีครับทุกคน